การบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 มีการทด ตัวอย่างที่ 1 นะคะ 3,541 บวกด้วย 1,426 วิธีทำ เขียนเลขโดดให้ตรงหลักก่อนนะคะ 3,541 บวกด้วย 1,426 และเราจะเริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ ขั้นที่ 1 1 หน่วยบวก 6 หน่วยได้ 7 หน่วย เขียน 7 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 บวกในหลัก 10 ค่ะ 40 บวก 20 ได้ 60 เขียนเลข 6 ในหลัก 10 ขั้นที่ 3 บวกในหลักร้อย 500 บวก 400 ได้ 900 เขียนเลข 9 ในหลักร้อย ขั้นที่ 4 บวกในหลักพัน 3,000 บวก 1,000 เท่ากับ 4,000 เขียนเลข 4 ในหลักพัน ดังนั้น 3,541 บวกด้วย 1,426 เท่ากับ 4,967 คำตอบคือ 4,967 ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 นะคะ 21,524 บวกด้วย 8,335 วิธีทำ เราจะเขียนเลขให้ตรงหลักนะคะ 21,524 บวกด้วย 8,335 ขั้นที่ 1 บวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ 4 หน่วยบวก 5 หน่วยได้ 9 หน่วย เขียนเลข 9 ลงในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 บวกในหลัก 10 2 10 บวก 30 ได้ 50 เขียนเลข 5 ลงในหลัก 10 ขั้นที่ 3 บวกในหลักร้อย 500 บวก 300 ได้ 800 เขียนเลข 8 ในหลักร้อย ขั้นที่ 4 บวกในหลักพัน 1,000 บวก 8,000 ได้ 9,000 เขียนเลข 9 ในหลักพัน ขั้นที่ 5 บวกในหลักหมื่น แต่ในหลักหมื่นตัวบวกไม่มีใช่ไหมคะ มีแต่ตัวตั้งก็คือเลข 2 ดังนั้นดึงเลข 2 ลงมาเขียนในหลักหมื่นได้เลย เราก็จะได้ว่า 21,524 บวกด้วย 8,335 เท่ากับ 29,859 คำตอบคือ 29,859 ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ 46,301 บวกด้วย 32,495 วิธีทำ เขียนเลขโดดให้ตรงหลักก่อนนะคะ 46,301 บวกด้วย 32,495 และขั้นตอนที่ 1 บวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ 1 หน่วยบวก 5 หน่วย ได้ 6 หน่วย เขียน 6 ในหลักหน่วย บวกในหลักสิบ 0 10 บวก 90 ได้ 90 เขียน 9 ในหลักสิบ บวกในหลักร้อย 300 บวก 400 ได้ 700 เขียน 7 ในหลักร้อย บวกในหลักพัน 6,000 บวก 2,000 ได้ 8,000 เขียน 8 ในหลักพัน บวกในหลักหมื่น 40,000 บวก 30,000 ได้ 70,000 เขียน 7 ในหลักหมื่น ดังนั้น 46,301 บวกด้วย 32,495 เท่ากับ 78,796 คำตอบคือ 78,796 ค่ะ จากตัวอย่างทั้ง 3 ตัวอย่างนะคะนักเรียน เราก็จะได้ข้อสรุปว่าการหาผลบวกของจำนวน 2 จำนวน โดยการตั้งบวก จะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับนะคะ